สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้แนะนำรถหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นโลโว่ ที บี หกสิบแรงนะครับคันนี้ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับสิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลัง คันนี้ รถจดทะเบียนปีหกสองนะครับ สวยๆเดิมๆสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบดันหน้าสียังไม่หมดเลยนะครับสตาร์ทเครื่องดู ดันหน้าขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ปกติ หาง ผานเป็นผานหลังผานสี่ของ ซี เอ็ม พี นะครับขึ้นลงปกตินะครับ โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ ยางหลังขอบยี่สิบแปดยางหน้าขอบยี่สิบ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับดูรถทดลองขับได้ที่ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ แรงๆเลยนะครับ โลโว่ ที บี หกสิบ นะครับตัวนี้ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ Direct Injection สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลังนะครับ คันนี้ราคาเบาๆนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาท โฟวินใช้งานได้นะครับ ผานเข้าดีนะครับจมไวเลยนะครับ รถใหญ่ๆนะครับคันนี้ราคาเบาๆนะครับเท่ากับรถเล็กนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับคันนี้ รถจดทะเบียนปีหกสิบสองนะครับ แรงดีๆเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูรอบคันกันดูนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นผาน ซี เอ็ม ที นะครับห่าง ผาน สี่ ซี เอ็ม ที พี ที โอ ใช้งานได้นะครับตัวนี้ น้ำมันเนื่องจากเติมเต็มนะครับเลยล้นหกเฉยๆนะครับ ตัวนี้ไม่มีรั่วซึมนะครับ รถแห้งดีนะครับ ยางสวยนะครับแน่นทุกจุดนะครับ ล้อ เอาล้อขนาดใหญ่นะครับคันหน้า หม้อน้ำปกตินะครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับตัวนี้ ไฟสวยนะครับ ปกตินะครับเครื่องไม่มีไอระบายนะครับยางดีสี่เส้นนะครับ ห้องโดยสารดีนะครับอ่าเบาะตัวนี้มีรูระบายน้ำด้วยนะครับน้ำไม่ขังนะครับ อันนี้เกียร์เป็น slow อ่ามี low มี M มี high นะครับ ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่นะครับก็จะเป็นสิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้ shuttle เดินหน้าถอยหลังมาทางหลังนะครับ ตัวนี้เป็น four wheel นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้เบรกมือนะครับ ตัวนี้ที่ปั่น พี ที โอ นะครับ พวงมาลัยปรับได้นะครับตัวนี้ ปรับได้ นี่คันเร่งมือนะครับตัวนี้สวิตช์ไฟนะครับไฟหน้าไฟเลี้ยว ตัวนี้ control ใบมีดนะครับตัวนี้อ่า control สำรองเสริมนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับสามารถไปติดตั้งกระบอกไฮดรอลิกได้นะครับเบาะนิ่มเป็นสปริงนะครับนั่งสบายคลัตช์นิ่มนะครับคลัตช์นิ่มมากเลยนะครับ ขับง่ายคันเร่งเท้า ตอบสนองดีนะครับ ตัวนี้เป็นสวิงดึงดับนะครับ สวยๆเลยนะครับราคาเบาๆนะครับ ห้องโดยสารสวยนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับใครหาไม่ไม่ผิดหวังนะครับชอบรถใหญ่นะครับ ตัวนี้แผงตัวนี้สวยงามนะครับเพื่อ กันฝุ่นเข้าหม้อน้ำนะครับกว้างลมจะเข้าดีนะครับตัวนี้ ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ